พี่น้องชาวพิษณุโลกที่เคารพครับ ผมสุทินคลังแสงครับจำได้ไหมครับ ที่ต้องถามทุกเวทีเพราะว่า มีคนบอกว่าผมหล่อกว่าในโทรทัศน์ เดินมาแล้วจำไม่ได้ เอานะจะบอกพี่น้องพิษณุโลกอย่างนี้ครับ มาวันนี้ มาฟังเพื่อไทยพูด มาอยู่ที่นี่ ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้น ไม่ต้องกลัวใครจะมารังแกไม่ต้องกลัวทหารจะมายุ่งตำรวจจะมาไล่ไม่ต้องกลัวการยึดอำนาจเพราะคลังแสงอยู่ที่นี่แล้ว นอกจากคลังแสงแล้ววันนี้ก็จะมีฉายแสงด้วย เพราะฉะนั้นพรรคนี้ไม่หิวแสงเพราะแสงเยอะอยู่แล้ว ถูกไหมครับ เอาละผมไปทุกที่นะ ผมจะต้องถามอยู่ ไม่ใช่ใช้มุกเดิมนะแต่ว่าอยากรู้ชีวิตพี่น้องจริงๆ ไปเหนืออีสานกลางใต้ถามหมด เข้าใจว่าพี่น้องพิษณุโลกจะไม่เหมือนกับคนอีสาน ไม่เหมือนกับคนเหนือคนใต้บ้าง คำถามแรกถามว่า มีหนี้กันไหม ใครมีหนี้ลองปรบมือให้กับหนี้ดูที่ครับมีไหม แล้วถามต่อ ถามต่อ แปดปีที่ประยุทธ์เป็นนายกมาเนี่ย ประยุทธ์พรรคร่วมของเขาทั้งหลายเป็นมาเนี่ย